สวัสดีค่ะคุณผู้ชมกลับมาพบกับแหวนพลอยในช่วงเปิดฟ้าวาไรตี้ค่ะ วันนี้นะคะแหวนพลอยพาคุณผู้ชมมาเที่ยวที่จังหวัดพังงาค่ะ จะพาไปชมความสวยงามของหมู่เกาะซิมิลัน และหมู่เกาะสุรินทร์ค่ะ ภาพบรรยากาศใต้น้ำนะคะจะสวยงามแค่ไหนเดี๋ยวตามแหวนพลอยไปชมกันเลยค่ะ
จังหวัดพังงาเป็นจังหวัดที่เต็มไปด้วยแหล่งธรรมชาติที่มีเอกลักษณ์ เป็นสถานที่ท่องเที่ยวยอดนิยมสำหรับคนไทยและชาวต่างชาติ ทั้งหมู่เกาะซิมิลันและหมู่เกาะสุรินทร์ โดยครั้งนี้ seastar Happy Journey ทำหน้าที่เป็นไกด์พาเราไปชมความสวยงามของท้องทะเลไทยกันค่ะ เริ่มกันที่อุทยานแห่งชาติหมู่เกาะซิมิลัน เราได้มาเที่ยวกันที่เกาะเมียงหรือเกาะสี่ เป็นเกาะที่มีขนาดใหญ่ เป็นที่ตั้งของที่ทำการอุทยาน ชายหาดที่เกาะสี่ทรายจะมีสีขาวละเอียดเนียนสวยงามน่าสัมผัส น้ำทะเลใส จึงถูกขนานนามให้เป็นหาดเจ้าหญิง หรือ Princess Bay จากชาวต่างชาติที่มาเที่ยวชมค่ะ มาต่อกันที่เกาะแปดหรือเกาะซิมิลัน สถานที่ตั้งของหินเรือใบจุดชมวิวอันเลื่องชื่อ และห้ามพลาดกับการดำดิ่งลงไปใต้ยังผิวน้ำชมความงามดำน้ำดูปะการัง พบกับโลกใต้ท้องทะเลอันสวยงาม กับจุดดำน้ำตื้นที่ขึ้นชื่อของหมู่เกาะซิมิลัน เกาะบางูหรือคริสต์มาสพอยต์เป็นหนึ่งในสถานที่ดำน้ำที่นิยมมากในเกาะซิมิลันค่ะ และวันที่สองเราได้มากันที่อุทยานแห่งชาติหมู่เกาะสุรินทร์ซึ่งเป็นที่ยอมรับของนักท่องเที่ยวทั่วโลก ความสวยงามของปะการังใต้ท้องทะเล น้ำทะเลสีฟ้าใส มีปลาสีสันสวยงามต่างๆมากมาย ซึ่งสถานที่นี้ยังเป็นที่ตั้งของหมู่บ้านชาวมอร์แกนด้วยค่ะ โดยทริปนี้เราได้รับการดูแลจาก seastar Happy Journey ที่มุ่งเน้นคุณภาพของการบริการเป็นสำคัญ มีการบริการที่แตกต่าง เลือกสรรสิ่งที่ดีให้กับนักท่องเที่ยว พร้อมจุดประสงค์เพื่อให้นักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยและชาวต่างชาติ สามารถท่องเที่ยวได้อย่างมีความสุข คุ้มค่า และมีส่วนร่วมในการอนุรักษ์ธรรมชาติค่ะ
จริงๆ seastar มีบริการหลายหลายโปรแกรมนะคะ แต่ณปัจจุบันก็จะเปิดอยู่ สาม โปรแกรม เพราะว่าด้วยด้วยโควิดใช่ไหมคะ หลักๆเลยก็คือซิมิลัน แล้วก็แล้วก็สุรินทร์แล้วก็ ในส่วนของภูเก็ตเราจะมีพีพีกับราชาค่ะชวนมาเที่ยวไทยก็อย่างที่บอกว่าช่วงนี้ประเทศไทยเราอ่ะทุกอย่างก็ยังสวยงามมากๆ แล้วก็ราคาถูกมากเพราะว่าผ่านช่วงสภาวะโควิดมาใช่ไหมคะก็อยากให้คนไทยทุกคนลองมาเที่ยวในไทยดู เที่ยวช่วงนี้ราคาโรงแรมก็ถูก ราคาทริปท่องเที่ยวก็ถูก ธรรมชาติก็สวยมากๆค่ะ
ในช่วงนี้อยากให้ทุกคนมาท่องเที่ยวแบบ New Normal ในประเทศไทยกันนะคะ ทะเลไทยสวยไม่แพ้ชาติใดในโลก ได้เต็มอิ่มกับธรรมชาติอย่างเต็มที่ และอย่าลืมรักษาระยะห่างสวมใส่หน้ากากอนามัยตลอดเวลาของการท่องเที่ยวด้วยนะคะ